สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาดูบัวหิมะที่ปลูกไว้ค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าจะมีหัวไหมนะคะ ตั้งแต่ปลูกมาไม่ได้ดูแลเลยค่ะ
เดี๋ยวอันเนี้ย เดี๋ยวเราจะเอาไปฝังดินไว้ เก็บไว้ปลูกปีหน้านะ นี่ อันนี้บัวหิมะ มาดูซิว่ามีหัวหรือเปล่า โอ้ โอ้ อันนี้เอาไว้ปลูกปีหน้า นี่นะคะทุกคน เมื่อกี้เขี่ยเขี่ยดูอยู่ โอ้ ว้า มีหัวนี่ค่ะทุกคน กลัวโดนใส่นะ ว้า <laughs> วันนี้อากาศดีค่ะ ไม่มีคาเซกันไนเนี่ย โอ้ มีกี่หัวนะ บัวหิมะ บัวหิมะ ตรงนี้น่าจะมีอีกหัว เพิ่งจะหายไข้ นี่ ทุกคนดู นี่ค่ะ อันนี้เราเอาไว้ปลูกปีหน้านะ ได้กินหัวอยู่นะทุกคน <laughs> ได้อยู่ ได้อยู่ ได้กินนิดหน่อย
หวาน หวานกรอบค่ะทุกคน ปอกแล้วได้แค่นี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเอาแช่ตู้เย็นเย็นๆ ไว้ให้คุณสามีกินค่ะ